วิธีล้างประวัติการท่องเว็บเบราว์เซอร์ Google Chrome เบราว์เซอร์ Firefox บนคอมพิวเตอร์ PC และโน้ตบุ๊กนะครับ ซึ่งโน้ตบุ๊กกับคอมตั้งโต๊ะเนี่ยก็จะทำเหมือนกันนะครับ ไม่ได้แตกต่างกัน คลิปที่ผ่านมานะครับ ผมได้สาธิตวิธีการล้างประวัติการท่องเว็บบนมือถือนะครับ ไม่ว่าจะเป็นสมาร์ทโฟนของ Android แล้วก็ของ iOS ไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ถ้าคนที่ใช้มือถือเป็นหลักนะครับ ลองไปดูวิธีการล้างนะครับเดี๋ยววันนี้เราก็จะมาดูการล้างบนคอมนะครับหรือบน PC นั่นเอง อย่างแรกเราจะไปล้างของ Google Chrome ก่อนนะครับเชื่อว่าหลายๆคนที่ใช้อยู่จะรู้จักนะครับ ปัจจุบันเนี่ยผมจะใช้อยู่ 2 ตัวคือเป็น Mozilla Firefox กับตัว Google Chrome นะครับ ตัวนี้เราก็จะมาดูการล้าง 2 ตัวนี้นะครับ ถ้าหากว่าเราดูหรือเข้าชมเว็บเยอะๆบ่อยๆเนี่ยจะทำให้มีพวกประวัติค้างไว้เยอะนะครับ จะทำให้การท่องเว็บหรือการเข้าเว็บไซต์เนี่ยมันช้าๆอืดๆนะครับ หรือที่เลวร้ายไปกว่านั้นอาจจะติดโปรแกรมโทรจันหรือพวกที่เป็นมัลแวร์พวกที่เป็นไวรัสนะครับได้ ถ้าเราล้างบ่อยๆเนี่ยก็จะทำให้เพิ่มประสิทธิภาพได้มากยิ่งขึ้นนะครับ เดี๋ยวเราไปดูขั้นตอนการล้างของ Google Chrome ก่อนนะครับ Google Chrome เนี่ยคุณเปิดขึ้นมาคุณอาจจะเจอหน้าแบบนี้นะครับ เจอหน้าแรกแบบนี้ คุณก็สามารถเลือกตรงช่องขวามือข้างบนนะครับขวามือสุดที่เป็น 3 ขีดตรงนี้นะครับที่เมาส์ชี้เนาะคุณก็สามารถติ๊กเข้าไปครับ จากนั้นเลื่อนลงมานะครับ มองหาคำว่าประวัติการเข้าชม จากนั้นก็กดติ๊กครับ แล้วก็มันก็จะโผล่หน้าต่างมาทางด้านขวามือนะครับ มันก็จะมีประวัติแล้วก็จะมีประวัติการเข้าชม ข้างล่างก็จะมีหลาย ๆ อย่างนะครับ เราก็เลือกที่ประวัติการเข้าชมตรงนี้ครับ แล้วก็ติ๊กเข้าไปนะครับ พอเราติ๊กเข้ามานะครับ ก็จะเห็นมีประวัติอยู่ที่นี่นะครับ เต็มไปหมดเลย เราก็สามารถเลือกที่จะลบทีละอันก็ได้นะครับ ถ้าเราต้องการลบทีละอันเนี่ยเราก็จะลบติ๊กตรงช่องสี่เหลี่ยมข้างหน้านี้นะครับ ต้องการลบอันไหนเราก็ติ๊กติ๊กไว้ ทีนี้ผมก็ติ๊กไป 3 อันนะครับ ผมก็จะทำการลบครับ พอเรากดลบเนี่ยมันจะมี pop-up ขึ้นมาแจ้งเตือนเราบอกว่าจะลบจริงไหมตรงนี้นะครับ เรานำออกนะครับนำออกเห็นไหมครับ ที่ผมติ๊กไว้มันก็ออกไปแล้ว แต่ถ้าเราทำแบบนี้กรณีที่เรามีเยอะไม่ได้ทำนานๆเนี่ยเห็นไหมครับ มันมีเยอะอย่างนี้เราไปทำทีละอัน มันค่อนข้างที่จะเสียเวลามากนะครับทีนี้เราจะไปลบทั้งหมดในทีเดียวนะครับ นั่นก็คือไปที่ตรงนี้นะครับ ล้างข้อมูลการท่องเว็บตรงนี้นะครับ กดเข้าไป พอเรากดเข้ามาหน้าล้างประวัติการท่องเว็บตรงนี้นะครับ ก็จะเห็นว่ามันมีพื้นฐานนะครับ ข้างบนก็จะมีพื้นฐานแล้วก็มีขั้นสูง แล้วก็จะล้างเฉพาะพื้นฐานก็พอนะครับ พื้นฐานตรงนี้มันก็จะมีให้เราเลือกอีกนะครับ ว่าจะล้างตั้งแต่เริ่มต้นไหมล้างตั้งแต่แรกเลยนะครับ อันนี้นะครับมันก็จะมีให้เราเลือกนะครับ ล้างชั่วโมงที่แล้วนะครับ คือล้างเกี่ยวกับประวัติที่เราดูเมื่อชั่วโมงที่ผ่านมา หรือล้างเราดู 24 ชั่วโมงที่ผ่านมานะครับ จะเลือกเป็น 7 วันก็ได้ 4 สัปดาห์ที่แล้วก็ได้ หรือเริ่มต้นก็ได้ ทีนี้เราก็เลือกเริ่มต้นนะครับ กดที่เริ่มต้นครับ จากนั้นตรงนี้มันก็จะมีให้เราติ๊กถูกอีกนะครับ ว่าจะให้เราล้างอะไรบ้างนะครับ ตรงนี้ประวัติการเข้าชมที่เรียกดูตรงนี้โอเค เราก็กดติ๊กไว้นะครับ ตรงนี้ ถ้าไม่ได้ติ๊กเนี่ยเราก็ติ๊กให้ถูกไว้ แล้วก็ตรงนี้คุกกี้และข้อมูลของไซต์คุกกี้นะครับ ไม่ใช่คุกกี้รันเนาะเป็นคุกกี้ของเว็บไซต์โอเคตัวนี้เราก็ติ๊กไว้นะครับ รูปภาพและไฟล์ใน cache เห็นไหมครับ ตรงนี้ cache ตรงนี้ 318 เมกะไบต์ลบให้เราด้วยนะครับ ตัวนี้ไม่ได้ไปลบไฟล์ในรูปภาพของเรานะครับ เพียงแต่ลบแค่ cache แล้วก็ลงมาข้างล่างก่อนที่เราจะไปทำการล้างนะครับ เรามาดูตรงข้างล่างก่อน ตรง sync ข้อมูลตรงนี้นะครับ sync ข้อมูลตรงนี้ ระบบก็จะบอกว่าจะให้เราออกจากระบบไหม ถ้าเราออกจากระบบเนี่ย เราจะล้างเฉพาะในเครื่องนี้เท่านั้นนะครับ เครื่องที่เราจะล้างเท่านั้น แต่ถ้าเรา sync ไว้ผมไม่แน่ใจว่าจะล้างทั้งหมดที่มัน ล็อกอินไว้หรือเปล่านะครับ บางทีเราอาจจะล็อกอินในอีเมลเนี่ยบนอีกเครื่องนึงบนมือถือด้วยตรงนี้เราอาจจะยังไม่ล้างตรงนั้นก็ได้ เราจะล้างแค่ตรงนี้ เราก็ทำการออกจากระบบตรงนี้นะครับทำการออกจากระบบก่อน พอเราออกจากระบบแล้วเราก็สามารถที่จะกดล้างข้อมูลตรงนี้นะครับ กดเข้าไปนะครับ กดล้างข้อมูล รอให้มันล้างก่อนนะครับ เราอาจจะต้องรอสักพักหนึ่งนะครับ รอให้ระบบล้างข้อมูลให้เสร็จ ตอนนี้ก็หมุนหมุนหมุนนะครับ การล้างเนี่ยจะล้างช้าหรือล้างไวอยู่ที่ประวัตินะครับ บางทีถ้าประวัติเยอะมันก็ล้างนานหน่อยนะครับ นี่ก็ได้ทำการล้างเรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็ไปดูที่ประวัติดูนะครับว่าเป็นยังไงบ้างนะครับ ข้อมูลการท่องเว็บเรากับกดตรงนี้ก็ได้นะครับ แต่เราจะไปกดดูข้างบนนะครับ กดประวัติการเข้าชมนะครับ แล้วก็กดไปที่ประวัติเข้าชม ตรงนี้ก็จะไม่มีแล้วนะครับ เกลี้ยงหมดแล้ว ตอนนี้ก็เกลี้ยง ไม่มีประวัติแล้วนะครับ ทีนี้เราก็ทำการล้างประวัติของ Google Chrome เรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวเราจะไปดูการล้างประวัติเบราว์เซอร์ Firefox นะครับ Mozilla Firefox กันเลยนะครับ ทีนี้เราจะไปดูวิธีการล้างประวัติของ เบราว์เซอร์ Mozilla Firefox นะครับตัวลูกไฟ ลูกหมาลูกไฟนี่นะครับ ตัวนี้เราก็จะกดเข้าไปนะครับ พอเรากดเข้ามาเนี่ยมันก็จะมีไม่เหมือนกับ เบราว์เซอร์ Chrome นะครับ ตัวนี้เราไม่สามารถกดตรงนี้ได้ มันจะกดตรงนี้มันไม่เหมือนกันนะครับ ตรงนี้ ทีนี้เราก็จะต้องมากดตรงนี้นะครับไอ้ตรงที่เป็นลูกฟันเฟืองตรงนี้นะครับ กดเข้าไปครับ พอเรากดเข้ามามันจะมีหน้าแบบนี้ขึ้นมานะครับ เราก็ให้คุณเลือกหาคำว่าความเป็นส่วนตัวและความปลอดภัยตรงนี้นะครับ กดเข้าไปครับ พอเราเลือก ติ๊กถูกตรงนี้นะครับ มันก็จะโผล่หน้านี้ขึ้นมาอีก ทีนี้ก็ให้เลื่อนลงมาข้างล่างนะครับ เลื่อนลงมาข้างล่าง ก็จะเห็นคำว่าคุกกี้และข้อมูลไซต์ตรงนี้นะครับ ตัวนี้เราสามารถที่จะตั้งค่าได้นะครับ ตัวนี้เราสามารถตั้งค่าได้ก็คือ เราสามารถติ๊กไว้ตรงนี้ก็ได้นะครับ ถ้าเราติ๊กไว้ตรงนี้เนี่ยคุกกี้ที่เราดูเนี่ย เวลาเราปิดไอตัว Mozilla หรือปิดไอตัวเบราว์เซอร์ตัวนี้ไป มันก็จะถูกล้างออก แต่ตัวนี้ผมไม่ได้ติ๊กไว้นะครับ เราก็จะทำการล้างปกติ ตัวนี้มาดูก่อนนะครับคุกกี้ข้อมูลไซต์ตัวนี้ cache ที่จัดเก็บไว้ของคุณใช้พื้นที่ดิสไป เห็นไหมครับ ใช้ข้อมูลไปเยอะมากเลยนะครับ ใช้ไป 1.2 กิกะไบต์ตรงนี้นะครับ เดี๋ยวเราก็จะทำการล้างออกนะครับ โดยมาที่ล้างข้อมูลตรงนี้นะครับ ก่อนที่เราจะไปล้างข้อมูลเราก็มาดูที่จัดการข้อมูลตรงนี้ก่อนนะครับ ตรงนี้เราก็สามารถเลือกได้นะครับ ตรงนี้เราก็เลือกได้ว่าจะเอาอะไรออกนะครับ เลือกเอาออกทีละตัวได้นะครับ นี่เราก็จะเลือกมันคืออะไรบ้างไม่รู้นะครับ ตัวนี้ power แล้วก็เลือกไปอันใดอันนึง ถ้าเราอยากเอาอันไหนออกครับ เราก็เลือกตรงนี้เห็นนะครับ ผมไม่ได้ล้างมาเป็น 2 ปีแล้วนะครับ ทีนี้ผมก็เลือกเอาที่เลือกออกนะครับ นี่นะครับ มันก็เอาออกไปแล้ว อันนี้คือเป็นการเลือกเอาออกทีละอันนะครับ กดเอาออกไปแล้วนะครับ แล้วก็กดปิดไปได้เลย ทีนี้เราจะไปเลือกทีละอันไปลบทีละอันเนี่ย มันก็ช้าเนาะเสียเวลา เราก็จะไปทำการลบทีเดียวนะครับ แล้วก็กดมาที่ล้างข้อมูลตรงนี้นะครับ กดเข้าไป ระบบก็จะ pop up ขึ้นมานะครับ เห็นไหมครับ ตรงนี้การล้างคุกกี้และข้อมูลไซต์ทั้งหมดที่จัดเก็บไว้ใน Firefox อาจลงชื่อคุณออกจากเว็บไซต์ และเอาเนื้อหาเว็บออฟไลน์ออกนี่นะครับ เห็นไหมครับ การล้างข้อมูล cache จะไม่ส่งผลกระทบต่อการเข้าสู่ระบบของคุณ นี่ก็จะมีให้เราติ๊กอีก ก็มีคุกกี้และข้อมูลไซต์ 157 เมกะไบต์นะครับ เนื้อหาที่ถูก cache ไว้ อันนี้1กิกะไบต์เลยนะครับ ตรงนี้เราก็ติ๊กทั้ง 2 อันเลยนะครับแล้วเนี่ยถ้าคนที่เข้ามาแล้วมันไม่ได้ติ๊กไว้นะครับ เราก็ติ๊กไว้ทั้ง 2 อันนะครับนี่จากนั้นเรากดล้างครับปึ้งกดเข้าไปนะครับ ล้างตอนนี้ไหมล้างตอนนี้สิครับเนาะกดเข้าไปนะครับ ล้างให้ตอนนี้กำลังล้างอยู่นะครับ พอเรากดแล้วก็ล้างอยู่ ตอนนี้ระบบก็ได้ทำการล้างไปเรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวเราไปดูนะครับว่าประวัติยังอยู่ไหม เข้าไปดูที่จัดการข้อมูลตรงนี้นะครับ ตรงนี้ประวัติที่เราเห็นเมื่อกี้ก่อนที่จะล้างเนี่ยมันจะมาค้างอยู่ตรงนี้นะครับ ตอนนี้ไม่มีแล้วนะครับ เกลี้ยงแล้ว เรากดกลับกดออกไปนะครับ แล้วก็เราก็มากดดูที่ล้างข้อมูลตรงนี้เห็นไหมครับ มันไม่มีแล้วนะครับ คุกกี้และข้อมูลไซส์เนี่ย0ไบต์ 0.09 กิโลไบต์นิดเดียวนะครับ ตัวนี้ไม่มีแล้ว หรือเราอาจจะล้างตรงข้างล่างนี้ก็ได้นะครับ ตรงข้างล่างเนี่ยมันก็จะมีให้เราเลือกเยอะขึ้นนะครับ ตรงนี้ล้างประวัติตรงนี้เห็นไหมครับ มันก็จะมีให้เราเลือกอีก เราสามารถกดข้างบนก็ได้ หรือกดตรงนี้ก็ได้นะครับ ในการล้างประวัติ มันก็จะมีให้เราติ๊กนะครับ ประวัติการเรียกดูและการดาวน์โหลดนี่นะครับ ก็ติ๊กไว้ การเข้าสู่ระบบที่ใช้งานตัวนี้ถ้าเรากดล้างเนี่ย ตรงนี้มันก็จะลบทิ้งด้วยนะครับ เราก็ไม่ติ๊กก็ได้เนาะ ประวัติแบบฟอร์มและการค้นหาตัวนี้เราก็ติ๊กไว้นะครับ คุกกี้กับ cache 2ตัวนี้สำคัญนะครับ ตัวนี้เราต้องติ๊กไว้ ส่วนข้างล่างก็ไม่ต้องไปยุ่งอะไรกับมันนะครับ ตรงนี้เรากดล้างตอนนี้ อันนี้ก็สามารถทำได้ในตรงนี้นะครับทำได้ทั้งตรงนี้แล้วก็ทำได้ทั้งข้างบนนี้นะครับทำได้ทั้ง2ที่ ส่วนข้างล่างเราก็สามารถเลือกได้เยอะกว่าแค่นั้นเองนะตอนนี้ผมก็ได้ทำการสาธิตวิธีการล้างประวัติการท่องเว็บเบราว์เซอร์ Google Chrome และเบราว์เซอร์ Mozilla Firefox ไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ เพื่อนๆคนไหนที่ยังไม่เคยทำนะครับ ก็ลองไปล้างดูทำดูตามคลิปที่ผมสาธิตแล้วก็ลองไปทำดูนะครับ การล้างประวัติการท่องเว็บ หรือการล้าง cache เนี่ยก็เหมือนกับการล้างขยะออกจากเบราว์เซอร์หรือออกจากอุปกรณ์ของเรานั่นเองนะครับ คนที่ทำ ngan online คนที่ทำเกี่ยวกับคลิกโฆษณาทำเกี่ยวกับพวกเว็บ PPC พวกเนี้ยเวลาคลิกแล้วทำงานแล้วงานไม่ยอมอ่านเนี่ยมันเกี่ยวกับพวก cache พวกนี้ค้างเยอะเกินไปนะครับ ลองไปทำดูนะครับ ขอบคุณเพื่อนๆที่กดติดตามรับชมนะครับ สุดท้ายฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามในช่อง ngan online ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ